สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิววัดควนหมากนะครับ ในแบบของเราแบบเรียวๆเลยนะครับทุกคน
Into you. I should be over all the butterflies, but I'm into you. And baby, even on the worst night.
และเราจะพาทุกคนมาดูห้องน้ำนะครับ ตามมาเลยครับทุกคน และเราก็เดินทางมาถึงห้องน้ำแล้วนะครับ ทุกคน เราจะพาทุกคนเข้าไปชมห้องน้ำแบบเรียวๆ ตามมาเลยครับ ทุกคนครับเกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับ ซึ่งห้องน้ำที่เราจะมารีวิวเนี่ยดันล็อกนะครับ ทุกคน ซึ่งถ้ามีโอกาสเนี่ยเราจะไปหาห้องน้ำห้องอื่น มารีวิวให้ทุกคนนะครับ แต่ว่าสำหรับห้องน้ำตรงนี้นะครับ เราไม่สามารถรีวิวได้จริงๆ เนื่องจากมันล็อกนะครับ ซึ่งทางวัดไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปที่สถานที่ต่อไปนะครับ ทุกคนครับ และที่ต่อไปที่เราจะไปรีวิวเนี่ยก็คือโรงธรรมของวัดควนหมากนั่นเองครับ ตามมาเลยนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เช่น วันวิสาขบูชา อาสาฬหบูชา เป็นต้นนะครับ ซึ่งเราจะมีการมาสวด พระจะมาสวดในที่นี่นะครับ แล้วก็จะเวียนเทียนด้วย เวียนเทียนก็เวียนรอบนี้นะครับ เนื่องจากว่าปกติเขาจะเวียนรอบโบสถ์ใช่ไหมครับ แต่ว่าทางวัดควนหมากของเราเนี่ยโบสถ์ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวสถานที่ต่อไปที่เราจะพาทุกคนไปคือโบสถ์นะครับ ไปกันเลยครับทุกคน สถานที่แห่งนี้นะครับก็คือโบสถ์ของวัดเรานะครับ ซึ่งโบสถ์ตอนนี้นะครับยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เราเลยไม่สามารถไปรีวิวให้ทุกคนดูได้นะครับ หากมีโอกาสอีกหนึ่งครั้งเราจะมารีวิวให้ทุกคนดูครับ นี่ก็คือกุฏิของเจ้าอาวาสวัดควนหมากนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถเข้าไปรีวิวด้านในได้นะครับ เราก็เลยจะให้ชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ ของกุฏิเจ้าอาวาสนะครับ ไปดูกันเลย ทุกคนครับเราได้รีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากว่าในวัดเนี่ยมีงานศพอยู่นะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปรีวิวเพิ่มเติมได้นะครับ เราก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ